ทางเป็น
สวัสดีครับวันนี้พามาชมประกอบตู้ครับ ตู้ดอกพีอานะครับ ของตู้เทอร์โบ ตู้เทอร์โบนะครับ ของ แบรนด์ร้านนะครับ พี อาร์ นะครับประกอบ ใส่ตู้นะครับ สนใจก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ วันนี้ประกอบนะครับป้ายแดงนะครับให้ลูกค้านะครับ ตู้เทอร์โบนะครับ
น่าเสีย
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้า ที่รอรับได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ